นกอินทรีหัวขาวขึ้นชื่อในเรื่องของการโจมตีที่รวดเร็วและทรงพลัง พวกมันไม่ใช่นกอินทรีที่ใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุด แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าพวกมันนั้นจับงูกินเป็นอาหาร แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะสามารถฆ่างูทุกตัวบนโลกได้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างงูจงอางกับนกอินทรีหัวขาว เราจะไปดูจุดอ่อนจุดแข็งของสัตว์ทั้งสองตัวนี้ แล้วทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากนกผู้ยิ่งใหญ่และราชาแห่งงูพิษต่อสู้กัน พวกมันมีลักษณะอย่างไร งูจงอางเป็นงูพิษขนาดใหญ่ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีความยาวเฉลี่ยประมาณ 3.5 ถึง 4.5 เมตร มันจัดเป็นงูพิษที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก ตัวที่ยาวเป็นสถิติโลกเนี่ยมีความยาวประมาณ 5.59 เมตร เป็นงูจงอางไทยลำตัวสีดำ พบที่จังหวัดตรังเมื่อปี 2562 แต่ถ้าหากงูจงอางได้อยู่ในพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ก็อาจสามารถเติบโตได้มากกว่า 6 เมตรเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการว่าพบงูจงอางที่มีขนาดยาวเกิน 6 เมตรจริงๆ มีแต่เรื่องเล่าของคนเก่าแก่เท่านั้นที่เล่ากันมาว่ามีงูจงอางดำที่ยาวมาก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่คอยดูแลป่า จึงไม่แปลกที่ทำไมคนภาคใต้นั้นถึงมีความเชื่อและศรัทธาในงูชนิดนี้มากกว่าภาคอื่นๆ หรือแม้แต่ในข่าวที่บันทึกว่ายาวถึง 6-7 เมตร ส่วนใหญ่ก็มักจะพบว่ายาวเพียง 4-5 เมตรต้นๆเท่านั้น อินทรีหัวขาวมีขนาดที่โตเต็มที่ประมาณ 70-100 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 2.5-7 กิโลกรัม ขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่มากกว่า นกเหล่านี้มีจุดเด่นก็คือ ขนส่วนหัวจนถึงลำคอนั้นจะเป็นสีขาว ตัดกับสีขนลำตัวและปีกซึ่งจะเป็นสีดำ ส่วนปลายหางนั้นจะเป็นสีขาว ขณะที่กรงเล็บรวมถึงจะงอยปากจะเป็นสีเหลือง พวกมันสามารถบินได้เร็วประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีสายตาที่สามารถมองได้ไกลมากกว่า 1 ไมล์ อินทรีหัวขาวถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยปรากฏในตราประธานาธิบดี และอีกหลายหน่วยงานราชการในประเทศ พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน งูจงอางมีการกระจายพันธุ์ตลอดเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพื้นที่ทางตอนใต้ของเอเชียตะวันออก งูจงอางเป็นงูป่าโดยกำเนิดอย่างแท้จริง มันอาศัยอยู่ในระดับที่สูงกว่าน้ำทะเลได้ถึง 2,000 เมตร งูจงอางอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำลำธาร ตามบริเวณซอกหินหรือในโพรงไม้ รวมไปถึงในป่าไผ่ทึบที่มีต้นไผ่เตี้ยๆจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีบริเวณป่าไม้ที่มีความชื้น และมีต้นไม้สูงๆหนาทึบ แต่ไม่ใช่ป่าดงดิบ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีแสงสว่างลอดผ่านลงสู่พื้นดิน งูจงอางนั้นสามารถขึ้นต้นไม้ได้เร็วมาก แต่ตามปกติมันก็มักจะอยู่บนพื้นดินมากกว่าบนต้นไม้ นกอินทรีหัวขาวสามารถพบได้ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา สัตว์เหล่านี้นะคะจะแพร่กระจายลงไปทางตอนเหนือของเม็กซิโก ผ่านทางพื้นที่ส่วนใหญ่ของแคนาดา และไปยัง阿拉สกาด้วยเช่นกัน ความถี่ของการพบเห็นนั้นอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของปี ในบางพื้นที่ นกอินทรีหัวขาวนั้นสามารถพบเห็นได้เฉพาะในขณะที่อพยพเท่านั้น ส่วนบางแห่งก็สามารถพบเห็นได้ตลอดทั้งปี นกเหล่านี้นะคะจะชอบอาศัยอยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำ เนื่องจากเหยื่อที่พวกมันชอบกินก็คือปลา พบได้ในพื้นที่ชุ่มน้ำตามชายฝั่ง ใกล้ทะเลสาบหรือแม่น้ำ รวมไปถึงในหนองน้ำด้วย พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร พิษของงูจงอางสามารถทำให้คนหรือสัตว์นั้นตายได้ โดยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 75% เนื่องจากปริมาณพิษที่ฉีดออกมาจากเขี้ยวพิษนั้นมีจำนวนมาก งูจงอางนั้นมีนิสัยค่อนข้างดุร้าย แต่ถ้าไม่จวนตัวหรือถูกรุกราน มันก็จะไม่ทำร้ายก่อน ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของมันก็คือ งูจงอางสามารถต้านทานพิษจากงูชนิดอื่นได้ นั่นจึงทำให้มันอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะเมื่อไม่มีเหยื่อให้ล่าแล้ว มันสามารถล่างูด้วยกันเองได้ อาหารของงูจงอางก็ได้แก่งูชนิดอื่น บางครั้งมันก็กินงูจงอางด้วยกันเอง นอกจากนี้ยังมีตุ๊กแก กบ ตะกรวด และหนูอีกด้วย อาหารของนกอินทรีหัวขาวส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนหรือปลาเทราต์ พวกมันชอบแหล่งที่อยู่อาศัยที่ใกล้น้ำเพื่อที่จะหาอาหารได้ง่ายนั่นเอง นอกจากนี้นกชนิดอื่นถือเป็นอาหารส่วนใหญ่ที่สุดรองลงมาจากปลา พวกมันจะกินนกนางนวล นกกระสา รวมไปถึงนกกระยาง และอย่างที่รู้กัน นกอินทรีหัวขาวจะล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ทราบกันว่าเป็นเหยื่อของพวกมัน ก็ได้แก่แรคคูน กระต่าย รวมไปถึงบีเวอร์ ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหากันว่า ระหว่างงูจงอางกับอินทรีหัวขาว ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ อย่างแรกเลยเราไปดูในเรื่องของการป้องกัน งูจงอางและนกอินทรีหัวขาวนั้นมีการป้องกันที่จำกัด สัตว์เหล่านี้ไม่ใช่สัตว์ที่หุ้มเกราะที่สามารถทนต่อการโจมตีได้มากมาย งูจงอางสามารถบีบตัวเข้าไปในพื้นที่เล็กๆ หรือซ่อนตัวในหญ้าสูงแทนได้ ขณะเดียวกัน อินทรีหัวขาวก็สามารถใช้ประสาทสัมผัสเพื่อตรวจจับอันตรายจากระยะไกล และหนีออกจากพื้นที่โดยทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าได้เช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้น สัตว์ทั้งสองก็ไม่มีพลังป้องกันเพียงพอที่จะป้องกันการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตตัวอื่นได้ ดังนั้นใครก็ตามที่สร้างบาดแผลได้ก่อน ก็จะมีโอกาสชนะมากกว่า ต่อมาเป็นเรื่องของการโจมตี นกอินทรีหัวขาวโจมตีเหยื่อของพวกมันจากทางอากาศ โดยมันจะบินโฉบลงมาแล้วเจาะเข้าไปในตัวเหยื่อด้วยกรงเล็บที่ยาวของพวกมัน สัตว์เหล่านี้จับเหยื่อด้วยกรงเล็บ แล้วใช้ปากของพวกมันฉีกร่างกายของเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกมันนั้นทำได้อย่างง่ายดาย นกอินทรีหัวขาวมีเท้าที่ทรงพลังมาก มันสามารถยกสัตว์ที่หนักราว 5-6 กิโลกรัมขึ้นจากพื้น แล้วบินหนีไปพร้อมกับพวกมันได้ ในขณะเดียวกัน งูจงอางก็ใช้พิษที่มีผลต่อระบบประสาทเพื่อจัดการศัตรู พวกมันเนี่ยสามารถฉีดพิษเข้าไปในตัวเหยื่อได้ตั้งแต่ 500 มิลลิกรัมถึง 1,000 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ซึ่งส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจนั้นล้มเหลว งูเหล่านี้สามารถชูคอได้สูงจากพื้นประมาณ1 ใน 3 ของความยาวลำตัว ทำให้มันเนี่ยได้เปรียบในการเข้าถึงเหนือสัตว์อื่นเมื่อเกิดการต่อสู้บนพื้น และเหลือเชื่อว่างูตัวนี้กัดเพียงครั้งเดียว ก็มีพิษมากพอที่จะฆ่าคนราว 11 คนได้อย่างสบายๆ และสรุปใครคือผู้ชนะกันแน่ แอดคิดว่านกอินทรีหัวขาวจะชนะในการต่อสู้กับงูจงอาง นกอินทรีนั้นใช้กรงเล็บในการฆ่างู แม้ว่างูจงอางจะมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่นกอินทรีหัวขาวนั้นจะยกและบินหนีไปได้ แต่พวกมันก็ยังสามารถโจมตีทางอากาศ และสร้างความเสียหายที่ร้ายแรง ก่อนที่งูจงอางจะสามารถตอบโต้ได้ หากนกอินทรีหัวขาวเห็นงูจงอางเลื้อยไปมาตามหญ้า หรือตามทางลูกรัง สิ่งที่ต้องทำก็แค่บินโฉบลงไปโจมตี แล้วเล็งไปที่หัวของพวกมัน นกเหล่านี้สามารถแทงกรงเล็บเข้าไปในส่วนสำคัญของงู และฉีกหัวของพวกมันได้ แต่หากการโจมตีครั้งนี้ไม่สำเร็จ นกอินทรีก็จะลำบากอย่างแน่นอน ในทำนองเดียวกัน ถ้านกอินทรีพยายามจะยกงู แล้วบินขึ้นบนท้องฟ้า งูจงอางก็สามารถตอบโต้และกัดได้ตลอดเวลา ซึ่งหากนกอินทรีหัวขาวล้มเหลวในการสังหารครั้งแรก มันก็มีสิทธิ์ที่จะตายเพราะพิษงูเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม โอกาสที่งูจงอางโจมตีนกอินทรีหัวขาว โดยวิธีการซุ่มโจมตีนั้นมีน้อยมาก เนื่องจากงูจงอางเลื้อยได้ไม่สูงเท่ากับรังของนกอินทรีด้วยซ้ำ ดังนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ ดูเหมือนว่าโอกาสจะเข้าข้างนกอินทรีหัวขาว ที่โจมตีมาจากด้านบนมากกว่า และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ